ผมมีหลักฐานอยู่สองชุด นี่ครับ ที่จะมาแสดงต่อที่ประชุม หลักฐานชุดแรกนะครับผมขออนุญาตอันนี้ผมต้องเก็บเป็นความลับ ได้เอกสารมาจากข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ที่ทนต่อการกระทำของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินไม่ได้ ได้มอบข้อมูลวัคซีน ชิโนแวค ที่แสดงให้เห็นถึงแผนการนำเข้า แผนการส่งจริง ราคาซื้อต่อโดส ราคาตามคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ปรากฏตามตารางวันเวลาและราคาสั่งซื้อ การรับมอบวัคซีนชิโนแวคดังนี้ครับสไลด์ที่ห้าสิบหกการซื้อวัคซีนชิโนแวคมีทั้งหมดสิบแปดครั้งท่านประธานครับการซื้อครั้งที่หนึ่งเป็นการซื้อสองล้านโดสประเทศไทยได้รับเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน โดส ซื้อครั้งที่หนึ่งซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญครม.อนุมัติในราคาสิบเจ็ดเหรียญ ถูกต้องครับ การซื้อครั้งที่สองครม.ซื้อในราคา สิบเจ็ดเหรียญ นะครับเป็นการซื้อ ตัวเลขที่สี่ถึงตัวเลขที่สิบนะครับ แต่ท่านประธานครับครม.นี้อนุมัติที่สิบเจ็ดเหรียญ แต่บริษัท เขาขายให้เราแค่สิบห้าเหรียญครับท่านประธาน นี่ส่วนต่าง จากล็อตนี้มีส่วนต่างสองเหรียญต่อโดส การซื้อครั้งที่สาม เป็นการซื้อในหมายเลขสิบเอ็ดถึงหมายเลขสิบสี่ นะครับครม.ซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญ ดอลลาร์สหรัฐ ซื้อจริงสิบสี่เหรียญดอลลาร์สหรัฐ การจัดซื้อครั้งที่สี่ หมายเลขสิบห้า สิบหกครม.ก็ยังยืนซื้อสิบเจ็ดเหรียญ แต่บริษัทขายให้ เก้าจุดห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐท่านประธานครับ สุดท้าย ซื้อที่ครั้งที่ห้า ลำดับที่สิบเจ็ด สิบแปดครม.ก็ยังซื้อสิบเจ็ดเหรียญ บริษัทขายให้แค่เก้าเหรียญครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ เอาราคาตามครม.อนุมัติ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เอาราคาที่จัดซื้อจริงที่บริษัทชิโนแวคได้ขายให้ คิดเป็นเงินไทย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ส่วนต่างราคา สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับ เงินตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในกระเป๋าใคร นี่ยังไม่รวมกับที่จะซื้ออีกสิบสองล้านโดสนะครับ ทำท่าว่าจะซื้ออีก ถ้าซื้ออีกสิบสองล้านโดสในราคาโดสละสิบเจ็ดบาท ท่านประธานลองคูณดูครับผลประโยชน์จะได้เท่าไหร่ ชุดที่สองเป็นบันทึกการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาการศึกษาแนวทางและข้อเสนอแนะเพื่อการแก้ไขปัญหาของผู้บริโภค ในกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคข้อมูลของ คณะอนุกรรมาธิการตรงกับข้อมูลที่ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขได้มอบให้กับตัวผมมาผมเรียนท่านประธานว่าในบันทึกการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการหน้าที่เจ็ดไปสไลด์ที่ห้าสิบเจ็ดครับในบันทึกบอกว่าประเทศไทยมีการจัดซื้อชิโนแวคแล้ว สิบแปดจุดห้า ล้านโดสจริงๆได้มา สิบเก้าจุดห้า นะครับเพราะว่าจีนบริจาคหนึ่งล้านโดสจากบริษัทชิโนแวคไลฟ์ชายโดยทำการซื้อขายในลักษณะครั้งต่อครั้งเมื่อผลิตวัคซีนได้เท่าไหร่ก็จะแจ้งให้องค์การเภสัชกรรมทราบและจัดซื้อเป็นครั้งคราวโดยไม่ได้ลงนามในสัญญาจ้างท่านประธานครับซื้อของเป็นหมื่นล้านเนี่ยไม่มีการลงนามในสัญญาจ้างหรือครับแล้วแจ้งให้องค์การเภสัชกรรมทราบทั้งนี้บริษัทชิโนแวคได้ลดราคาวัคซีนลงมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละครั้งที่มีการซื้อท่านประธานที่เคารพครับการจัดซื้อชิโนแวคทั้งหมดล็อตแรกๆอาจจะมีข้อแก้ตัวว่ามีความเร่งด่วนแต่การจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคในตอนหลังนั้นเป็นการจัดซื้อที่สถานการณ์ของประเทศนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อเดลต้า และมีข้อพิสูจน์ว่าวัคซีนชิโนแวคนั้นไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์ได้ดีพอสมควร กระทรวงสาธารณสุขอนุมัติซื้อชิโนแวค สิบจุดเก้า ล้านโดส ในวงเงิน หกพันหกสิบสี่ ล้านบาท ทั้งทั้งที่มติคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้เขาให้ซื้อวัคซีนอื่น ควบคู่ไปด้วย ไม่ต้องให้ซื้อวัคซีนชิโนแวคยี่ห้อเดียว ท่านประธานครับ ทำให้พบความจริงว่าการจัดซื้อชิโนแวคในล็อต สิบจุดเก้า ล้านโดสตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม